สบายดีพี่น้อง มาพบกันคือเก่าพี่น้องยามค่ำค่ำคืนคืนพี่น้อง ยามกลางคืนพี่น้อง อันนี้น้องโมวี่เพิ่นมาเล่นน้ำเพิ่นมากินข้าวกินน้ำน้ำอยู่พี่คู่มือพี่น้อง
อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
อาบน้ำเรียบร้อยห้อมเอ้ยก็ยังนุ่งเครื่องพอ
สบายดีปะลูกแล้วแม่ สบายดีงาม เคินอีกแล้ว เคินอีกแล้ว
วันนี้หมอมีมีอัน
ใครเป็นวินนะ
มีเวียกอีกแล้วพี่น้อง
โมเป็นวิน
สิแท่งอัน เข็มให้แม่น้องอันสั้นนี่แหละ
สบายดีพี่น้อง
เจ็บคอพี่น้อง ซักยาให้เพิ่นนี่แหละพี่น้องไอ้อะมิดานขึ้น
มีแต่แนวโฮม
ในโฮมโฮมพยาธิอันนี้อันนี้บริษัท
มันเป็นโฮมเงินนะพี่น้อง
บริษัทพยาธิได้พี่น้องนะ
พวกเขายังบ่ดีดอก
สวัสดีป่าลุง
ใส่น้องอันสั้นเป็นอันมือกล้องให้พี่น้อง
เนี่ยนะ
มันมีอื่นคืน
อันนี้ยุบยาเขาเกียมไว้แล้วพี่น้อง สิใส่เข็มล็อกไว้กับสิใส่ยาให้เพิ่นแต่ละมือพี่น้อง ยากับมีในถุงยางเขาเกียมไว้แล้วพี่น้อง ไปเบิ่งกันพี่น้อง มาเฮ็ดเวียกอีกแล้วพี่น้องสบายดีพี่น้อง กำมือเขา อ่า
ปลาโทกิน
มันแน่เจ็บแนวปวด
ซักบออันนี้
โม่ก็จะแข้งอยู่โม่
หนูอยากแข้ง
เฮ้อ
เจ็บ
โอ้ยมาใช่แข้งแล้วจะหุ่งว่าเจ็บเนาะ
หนู
เอ
อยากแข้งได้หนู
้ยทรมานเลย
พ่อเค็มหลอกบ่พอ
อ่าใส่เข็มหลัก
อีเมียนะใส่ตลอดเลย
ใส่เข็มตลอด
จะเค็มตลอด
ใส่เข็มตลอด อะไร อะไร ซักยานี่ ซักยานี่
โอ้ยเป็นเจ็บเลย
แทงเข็มก่อนพี่น้อง
หมูพ่อใหญ่เถอะหมูพ่อใหญ่
มาหมด ถามมาขอเด้อแป๊บเดียวแป๊บเดียวใส่ให้แม่ก่อนนี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ใช้นี่ก่อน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 
ใส่เข็มยาให้แม่ก่อนนี่
ใช้นี่ก่อนเฮ้ย
เปลี่ยนเข็มพี่น้อง เอ้
ตาเลือด
ย
อืม
อือย่านดิ
<laughs>
ย่าน อ้าว ย่านย่านย่านนั่น
เอามือใหญ่มูเด้อมูพ่อใหญ่เด้อ มูนะ
อี อี
กดถูกไปก่อนติดยากนะนี่ โอ้ยประหยัดโอ้ย
มือเจ้าคือขาวเลย
โอ้ย อ้าวกูอยากได้เฮา
หืม
เอาอยากกินเข็ม
มันติดเข็ม
เออเอาอยากกินยาเลยเฮา
กินเอาบ่
บ้าเอายาคุมหากินดอก
เหรอ
กินดอก
ยาคมนะยาบริคม
นี่มาขานี่มาขานี่มาขานี่
เขาตามสินพี่น้อง
ยังมาเจ็บอัน อันใดมันก็จะเจ็บปวดปวดอยู่ในหนึ่ง น่าน่ะ ปวดแท้นี่
มาท่านในบีบยาละจิบเลยเฮ้ยพี่น้องมึงเอา
หัวฉันเจ็บมันปวดเลยเนาะ
สิยาก็สิหายเกินไปเนาะพี่น้องเถาสิตายละ ยังหายอยู่สักยาก็เด็ก
หัวมันเจ็บเลย
เฮ้ย <coughs> มันเป็นยาตันเสื้อพี่น้อง เป็นยาขาเสื้อเจ็บคอมีดานขึ้น
ปวดปวด
ได้ฉีดยาคนเสาแรงเสาแรงพี่น้อง
เอาใส่แบบนี้แหละสิไข่แน่พี่น้องเอ้ย เอา
อืม
คมขึ้นหมา
อ่ามันคงมันจะดึงออกบ่ แล้วแล้วพี่น้อง มาพี่น้องหลังจากเขาอ่อน ซักยุบซักยาให้แม่น้องอันสั้นเนาะ บัดนี้เราก็สิได้ไปอ่าฉีดยาวิตามินให้ ให้ยายอยู่เพื่อนแม่สักจ่อยพี่น้อง ให้แม่สักจ่อยพี่น้อง สิไปกับน้องอันสั้นให้น้องอันสั้นเป็นมือกลองให้พี่น้อง เอายาก่อนพี่น้อง เราบอกให้ไปซักแต่เว้นพูดหักลืมพี่น้อง จนค่ำ ลาวีฟอร์ดพี่น้อง
หอมเอ้ย
เขาเอ้ยสบายดีนะแม่ลูกหล่ะ
หอมเอ้ยสบายดีปะลุงแน่
สบายดีป่ะลูก โดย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  อ่าพี่น้องไปพอกันอยู่เพื่อนนั่นแม่สักจ่อยพี่น้อง ไปฉีดยาบำรุงให้เพื่อนกับพี่น้องเออ มาพอเพื่อนแม่สักจ่อยเลยพี่น้อง ลืมนะ
อืม สวัสดีพี่น้อง
<laughs> นี่ อืม
ถึงเอา
ต้อง ใส่ยาบำรุงบำรุงนี่สัตว์แล้ว
เริ่มจ้ะ
ท่านได้กินข้าวป่ะเนี่ย
กินแล้ว
อ่ากินกันยัง คือซาคนไปทางใดเลย
ลูกค้าเขาโทรไปกินน่ะ
ฮะ
ไปกินเนาะ
เออไปในบ้านปะ
อืม
กินหมูกระทะ
หมูกระทะ
อยู่
เมียบอกไปเลี่ยง
เมียบอกไก่มาเลี้ยง
โอ้กินอยู่มันน้ำมงคุณเนาะ
โทรก็มาว่า หมู
อืม
เลี้ยงกับหมู
นอนเอาติ นอนเอา
อืม ซักเลยลงไปซัก
อาสิ
ถ้าขัดสินนอนเอา
เห็นได้นี่
ตอนนั้นดิ เพิ่งมาได้คนมา
บ่จะ
จ้า
ฮะ
บ่ให้จักหัว
<laughs>
เบิ่ง
มันถ่ายฮอตคลิปหลายเดือนบ่ได้แว่พี่น้องเอ้ย เออนี่เสร็จแล้วหันกำมือเขาดู ปงลงเดี๋ยวกำเออเนี่ยบีบลงหันเออเยี่ยมเออนี่เออเออ มันถ่ายฮอตคลิปเป็นลงฮอตคลิปคือหมดเลยไปเสียคลิปอีกครับคือถ่ายอีกซะ
ที่เขา
กินข้าวกับว่าเท่านั้นนะ เกือบพอนอนได้ฮะ
อืม
เรียนสัญญาหายไม่ร้อยผมเจ็บคอกับมีด้านขึ้นเลย
น่ะ
เอาไม้งอกเนอะ
เพิ่มตา
เจ็บพวกเข่าอ่อนของมัดปีต้องบ่เศร้า แต่เอาเอากาแฟมาแต่กรุงเทพ ป้าคนฝากมาให้แต่กรุงเทพผมมากินหาว่าไข้แน่ไข้แน่แต่ว่ากินกาแฟไรกระเพาะก็ขึ้นบานนี่
อืมอืม
ถ้าเป็นยังศูนย์ศูนย์โลกเลยน้องเราเนาะ
นะครับ
ห้วยห้วยห้วย ห้วย
แก
เอาเอาออกแล้ววะ
โอ้
ทำไมเขาตา กระเดิด
น่ะน่ะ
ยังยังเอา มากระดองอันซันป้าห้าสิเมื่ออะไรบัดนี้ยาย
ก่อน
มาบอกกันยัง
อืม
เอาไว้เด้อ บัดเจ้าข้าเจ้าถึงเลขเจ้าจะให้เฮา
จ้า
<laughs> อาเจ้าถึงเลขเจ้าจะให้เฮาคันบ่ถึงเลขบ่ให้กะยา
เออ
<laughs> ถ้าบรรลุเคยบ่ได้ตัดอ้อยจังสิเอาน้ำมัน
น่ะ พอเรามึนเจ็บ
<laughs> ว่า
แก่ไป
การยังไข้มึนเจ็บมันบ่ได้มีน้ำของแม่ร้อยนั่นดูดออกจากหัวเข่าหั่นเทื่อละยี่สิบ สามสิบซีซี
จะได้มาดู
บ่มีของเจ้าบ่มีน้ำแต่มันเจ็บเส้นเจ็บเอ็น ของแม่ร้อยนั่น คันเจ็บบางคราต้องดูดน้ำในหัวเข่าเนาะมันจนจะเป็นอย่างอื่นแล้วมันนะ
เออ ไปเช่าบ่
ก็ไข้นี่บัดนี้กินกาแฟอันป้าเพิ่นฝากมาจากกรุงเทพให้ แล้วก็กินตัวนั้นแล้วก็ไปได้เดี๋ยวนี้นะ
ก็ว่า กองเลย มันไป
กล่องสามร้อยหรือสี่ร้อยเฮาก็บ่ฮู้ได้ยินแต่เพิ่นเว้ากันกับป้าเพิ่น
สามร้อย
ว่าตัวมันบ่คือกันได ตัวสามร้อยของอันป้าบางหั่น ก็คือว่าก็บ่เห็นถูกเราอะ
บ่ถึง
บ่ถือของแม่ร้อยนั่นป้าเพิ่นเอามานั่นซอง ซองก็บ่คือกันดอกหามากินเห็นไข่แม่นก็ไปบ่ได้ มากินแล้วผัดไข่
ของหมอลำ
เออ
เขากล่าว ดีสิ
อืมโฆษณามันดีหมดนั่นแหละโฆษณา อ่าโอเคพี่น้องสวัสดีล่าสวัสดีพี่น้อง
พี่น้องนอนแล้วเดี๋ยวเป็นหยัง
ไปออนเมื่อแล้วพี่น้อง
มกใจหลาย
อืมเมื่อหนาจังพอกันใหม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มาสองสามเดือนหลายเดือนแล้วเพราะว่าพอแต่โควิดเข้ามานี่ บ่มีเวลาว่างพี่น้อง ไปได้พี่น้อง ของนอนสักจอยเพิ่นจะเพิ่นไปทางไหนหากินหมูกระทะพี่น้อง ไปพี่น้องพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย